วันนี้มาชิมกาแฟจากชุมพรนะครับ กาแฟ เอส ที นะฮะ จากคุณจันเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรานะครับ เป็นกาแฟสำเร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ ไม่เคยชิมเลยนะครับ กาแฟ เอส ที นะครับ เป็น double shot นะฮะ เห็นว่าชุมพร Coffee นะฮะ น่าจะเป็นโรบัสต้านะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ก็ มีนมข้นหวาน ซึ่งไม่รู้จะยังกินได้อยู่หรือเปล่านะครับ เอ่อ น่าจะแข็งปกแป๊กปกแป๊กไปซะแล้วนะฮะ เวรกรรม อันนี้คือครีมเทียมตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับ มันก็จะออกมาน้อยนิดนึงนะฮะ จริงๆไม่ควรจะกินหวานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้องคุมอาหารนะครับ แต่ก็นิดนึงแล้วกันนานๆทีนะครับ แล้วก็เอากาแฟ เอส ที นะครับ จากชุมพรนะครับ หน้าตาแบบนี้ เป็นผงๆอย่างนี้นะครับ โอเค เทลงไปนะครับ โอ้ หกไหมเนี่ย ประมาณนั้น แล้วก็จะไปใส่น้ำร้อนกันนะครับ น้ำร้อนนะครับ โอ้ ใส่เยอะไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาช้อนคนนะครับ ให้เข้ากัน อืม กลิ่นหอมนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับ ได้กินกาแฟร้อนๆนานๆทีนะครับ จริงๆกาแฟกับชาเขาบอกว่าสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ ไม่ควรกินนะครับ หรือผู้ป่วยความดันก็ไม่ควรกินนะครับ แต่ว่านานๆทีคงไม่เป็นไรนะครับ ก็อาทิตย์สองอาทิตย์จะพยายามงดกาแฟกับชานะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ตรวจสุขภาพผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ความดันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็ค่าไตนะครับ อี จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็กลายเป็นผู้ป่วยไตระยะสองไปซะแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่นะครับ ก็สีจะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับกาแฟ เอส ที จากชุมพรนะครับ ก็ นานๆทีนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะสองนะฮะ ก็ ก็โอเค เดี๋ยวก็ตายแล้วกินกินไป <laughs> ช่วงนี้ก็กินพยายามกินงดหวานงดเค็มงดรสจัดนะครับ งดน้ำจิ้มงดน้ำซุปต่างๆนะครับ ก็จะพยายามกินแต่จืดๆนะครับ พยายามกินน้ำให้เยอะๆนะครับ ก็เมื่อวานก็พยายามกินจืดทั้งวันนะครับ กินน้ำจิ้มไปนิดนึงนะฮะ อ่ะ กินกาแฟสักหน่อยแล้วกันนะครับ ยามเช้า ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ เมื่อเช้าอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ลมเย็นจิ๊บเลยนะครับ เย็นกับห้องแอร์นะฮะ ก็รู้สึกว่าอยากได้ของอุ่นๆนะฮะ ก็ตื่นมาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ มาส่งเด็กนะฮะ ส่งเด็กไปโรงเรียนเพราะคุณแม่ตื่นไม่ไหวนะครับ ก็ส่งเด็กกลับมาก็มาเคลียร์บ้าน ถูบ้านล้างจานนะครับ เคลียร์จัดความระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ถึงได้นั่งพักนะครับ อืม อ่า สดชื่น หวานนิดนึงนะครับ เพราะว่า ใส่นมข้นหวานเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็ จริงๆจะให้ไปสั่งที่ ร้านปลีกส่งตรงแมนฮัตตันนะครับ น่าจะเพื่อนบ้านน่าจะได้ยินนะครับ <coughs> น้าจันเขาน่าจะได้ยิน ก็เลยแบ่งกาแฟถุงนะครับ เอส ที จากชุมพรนะครับ มาให้ประมาณห้าถุงนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้าจันเอาไว้นะครับ ที่เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักนะครับ ที่เอื้อเฟื้อ กาแฟฟรีให้เรานะครับ อืม อ่า รสชาติก็ดีนะฮะ สดชื่น กินแล้วตาสว่างดี <coughs> ไม่ได้กินกาแฟมื้อเช้ามาเป็นอาทิตย์แล้วฮะ ตั้งแต่ทราบผลเลือดว่าไม่ค่อยดีนะครับ ก็ หยุดกาแฟมาตลอดเลยนะฮะ นี่กาแฟแรกในรอบหนึ่งอาทิตย์ น่าใช่นะ ประมาณ กาแฟแก้วแรกในรอบอาทิตย์นะฮะ ก็จะพยายามไม่กินกาแฟเย็น พยายามจะไม่กินน้ำหวานนะครับ น้ำอัดลมต้องงดเลยนะฮะ เพราะว่า ไม่งั้นตายนะครับ ไม่งั้นตายเร็ว เดี๋ยวได้ฟอกไตนะฮะ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็กังวลกับความดัน แล้วก็กังวลกับ ค่า อี จี เอฟ อาร์ ของตัวเองอยู่นะครับ ก็คือค่าไตนะครับ ที่ ถ้าเกิดตามเอกสารตรวจสุขภาพนะเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่าเป็น <coughs> ผู้ป่วยโรคไตระยะสองโอ้ ระยะหนึ่งนี่ปกติ ระยะหนึ่งนี่ใกล้เคียงปกตินะครับ ระยะสองนี่ก็เริ่มไตเสื่อมเล็กน้อยนะฮะ ระยะสามก็เริ่มเสื่อมเยอะนะฮะ ระยะสี่นี่เสื่อมหนักเลยนะฮะ ระยะห้าต้องฟอกไตนะครับ ก็ ค่าไตเขาก็จะเริ่มต้นจากต่ำสุดคือศูนย์ถึงสิบห้านะครับ สิบห้าถึง สามสิบเป็นระยะสี่นะครับ สามสิบถึง หกสิบเป็นระยะสามนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ระยะสองนี่หกสิบถึงเก้าสิบนะฮะ ระยะหนึ่งก็คือเก้าสิบขึ้นไปนะครับ <coughs> อย่าลืมไปตรวจสุขภาพกันนะครับ เพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ค่าตับไตอะไรพวกนี้ ถ้าไม่ตรวจละเอียดนะครับ ถ้าตรวจสุขภาพแบบคร่าวๆนะครับ มันจะไม่มีโชว์นะครับ ก็ต้องตรวจสำหรับ คนที่อายุเกิน สามสิบห้า นะครับ ต้องไปถามทางโรงพยาบาลหรือทางถามทางที่ตรวจสุขภาพนะครับว่า ตรวจสุขภาพแบบละเอียดนะแบบที่สำหรับคนที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย มันต้องตรวจแบบไหนนะครับ แล้วก็เราก็เอาค่าผลเลือดมาดูนะครับ มาให้มาปรึกษากับหมอก็ได้นะครับ ได้กินของร้อนๆช่วงเช้าๆอย่างนี้ครับ อากาศอย่างนี้นะเขายังชั่วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้สึกอยากของร้อนมานานมากแล้วครับ ปกติกินกินเย็นๆมากกว่านะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดนะครับ ลุงจ๊อบนะฮะ ลุงจ๊อบกินกาแฟนะฮะ ลุงจ๊อบกินกาแฟ เอส ที นะฮะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะเนี่ย <laughs> สินสินค้าสามารถ tie-in ได้นะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะ ถ้าสินค้าไหนสนใจให้ลุงจ๊อบโปรโมทสินค้านะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อืม ช่วงนี้ก็หยุดยาวนะครับ พักร้อนนะครับ ใช้วันหยุดนะฮะ ก็หยุดห้าวันนะครับ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ อยู่บ้านดูซีรีส์นะฮะ พักผ่อน พักผ่อนหย่อนใจ ตัวเองก็เป็นคนติดบ้านอย่างที่บอกนะครับ คล้ายๆกับตัวพระเอกคัตสึโอะนะฮะ ในเรื่องจ้าอันตะงะสกุเตมิโรโยนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ยังไม่ถึงกับชอบทำอาหารนะครับ เพราะว่ายัง ยังไม่มีแรงบันดาลใจพอนะครับ แต่ก็ทำบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรแบบยากมากนะครับ ทำแบบข้าวผัดไข่เจียวอะไรเงี้ยทำได้อยู่ อืม เคลียร์บ้านเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะอาบน้ำสระผมซะหน่อย เหนียวตัวนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้ว จากวันหยุดทั้งหมดห้าวันนะครับ ก็มาครึ่งทางแล้วนะฮะ ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เพราะว่าซีรีส์ก็ ยังไม่ได้ดูอะไรเต็มๆนะครับ ดู ครูฝึกจอมโหดนะครับ อะไรนะ เกียว เกียวโจ เกียว เกียวโจ เกียวโต อะไรสักอย่างนะ จบไป มันเป็นหนังที่ไม่ยาว เป็นซีรีส์ที่ไม่ยาวนะครับ ความยาวแค่สองตอน สี่ชั่วโมง ก็ดีนะ ก็ดีอยู่ ญี่ปุ่นนี่มันเก่งนะ มันสามารถเล่าเรื่องซีรีส์ที่เป็นแบบอาชีพต่างๆได้แบบค่อนข้างหลากหลายมาก นะฮะ มีทั้งแบบตั้งแต่นักรังสี มีทั้งแบบ เอ่อ มีอาชีพแปลกๆ ครูฝึกตำรวจเงี้ย ก็มี ก็มีสีสันนะครับ อืม แล้วก็ดูจุ๊บระเบิดใจตอนสามนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยได้ดู ไม่ ยังไม่ได้ดูหนังอะไรยาวๆเลยนะฮะ ยังไม่เจออะไรเปรี้ยงๆนะฮะ อืม หน้าผมยาวแล้ว ว่าจะไปตัดผมซะหน่อยนะครับ โอ้ ลาแขนเลยเมื่อกี้ ยกแขนนาน อ๋อ ยังไม่ได้ออกกำลังกายเช้าไม่นี่หว่า เดี๋ยวต้องออกกำลังกายซะหน่อย ซิทอัพ วิดพื้นนะฮะ ไลฟ์สดด้วยดีไหม สินค้าก็เข้ามา tie-in ให้เราได้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจจะโปรโมทสินค้านะครับ คลิปเราคนดูเยอะมากนะฮะ <laughs> หลายหมื่นล้านวิว <laughs> อืม อืม ช่วงนี้ก็ อาจจะเป็นช่วงมีเรื่องที่เครียดอยู่เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีผลทำให้ ค่าความดันแล้วก็ค่าสุขภาพเรามันแย่ลงนะครับ เพราะว่า สุขภาพกายเนี่ยมันก็มาจากสุขภาพใจบางส่วนด้วยนะครับ บางส่วนนะครับ การที่จิตป่วยนะครับ ใจป่วยนะครับ มันทำให้ร่างกายเรามันแย่ลงนะครับ มันเกิดความเครียดสะสม มันเกิดการนอนไม่หลับนอนไม่พอนะครับ มันก็ทำให้ ร่างกายเราแย่ลงตามสุขภาพจิตไปด้วยนะครับ ถามว่าคนเราส่วนใหญ่ก็รู้รู้หมดแหละ รู้แต่รู้แต่ไม่ทำ รู้แต่ทำไม่ได้ อย่างเช่นการควบคุมอาหาร การมีวินัยในการกิน การมีวินัยในการออกกำลังกายต่างๆเนี่ย ทุกคนรู้หมดแหละว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ แต่ว่าทำไม่ได้กัน เพราะอะไรก็ไม่รู้ จะขี้เกียจ จะ จะหาข้ออ้างสารพัดอะไรต่างๆ มันก็หาได้นะครับ ก็ มันก็คือชีวิตแหละครับ อย่างว่านะฮะ ครับ นี่คือกาแฟเรากินวันนี้นะครับ กาแฟ เอส ที กาแฟ เอส ที ก็อร่อยดีครับ อร่อยดี <coughs> กินเพลินๆอยู่ เดี๋ยววางไว้ข้างบน ถ้าพูดถึงซีรีส์ช่วงนี้นะครับ ที่ชอบที่สุดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องจ่าอันตะงะ สกุเตะมิโลโยนะครับ ของ ที บี เอส นะฮะ ฉายในช่อง อ่า ช่องไทยไม่มีขายนะครับ ก็ต้องไปดูในช่องเถื่อนนะครับ ของช่อง Facebook นักแปลซับฝึกหัดนะครับ เขาก็เอามาแปลนะครับ ตอนนี้มาถึงตอนที่หกแล้วนะฮะ กำลังสนุกมากครับ เป็น rom-com ที่สนุกมากนะครับ คือ rom-com ญี่ปุ่นกับ rom-com เกาหลี มันก็สนุกกันคนละแบบนะฮะ เกาหลีเนี่ยมันจะเป็น อะไรที่แบบปรุงแต่งเยอะ เป็นอะไรที่แบบเพ้อฝันมโนแบบเวอร์วังอลังการทุนสร้างมหาศาลอะไรเงี้ย แบบงานสร้าง production เขาจะเนี้ยบนะครับ แต่ขณะที่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างเรียลิตี้กว่า ดูเป็นชีวิตจริง ดูความเป็นความสมจริง ดูอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้มากกว่า ไอ้ประเภทแบบจะมา พนักงานออฟฟิศหน้าใหม่จะมารักกับ ซี อี โอ สาว ซี อี โอ หนุ่มหรืออะไรเงี้ย หรือเจ้าของบริษัทลูกประธานอะไรเงี้ย มัน ถามว่าญี่ปุ่นมีไหม มันก็มีอยู่บ้างนะแต่มันก็น้อย คือน้อยแบบว่าอะไรที่มันเพ้อฝันมากๆที่มันดู ดูไม่เป็นชีวิตจริงมากๆอ่ะ ผมว่าญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยทำ เขาทำอะไรที่แบบมันค่อนข้างเรียวกว่า เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าเราจะสนุกสนานกับการที่ดูอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเห็น หรือเรื่องที่เราเคยเห็นก็ตามนะครับ และครอบครัว บ้านพักอาศัยต่างๆนะครับ ของญี่ปุ่นก็ดูเป็นแบบ ดูเป็นอะไรที่มันแบบเราจับต้องได้อะบ้านเช่าคือบ้านเช่านะฮะอพาร์ตเมนต์ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ ของเกาหลีนี่แบบโอ้โหบางทีอยู่กับแบบเพนท์เฮาส์แบบอลังการงานสร้างแบบโอ้โหวิวสามร้อยหกสิบองศานี่มันก็เวอร์วังอลังการไปนะฮะ พอดูมันพอดูอะไรที่มันดูไม่จริงมากๆอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมันเป็นหนังเป็นละครอ่ะมันจะไม่มันจะไม่มีความน่าเชื่อถือในการเล่าเรื่องในการในการ ดำเนินเรื่องต่างๆออกมานะครับเพราะหลังหลังๆนี่ผมก็เลยสนใจผมก็เลยจะแบบ drop ลงก็ค่อนข้างดูน้อยลงครับสำหรับซีรีส์เกาหลีหรือว่าหนังเกาหลีนะครับเพราะในความรู้สึกว่า มัน มันก็ตันแล้วอะคือมันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะแบบไม่มีมุกใหม่ๆไม่มี create ไม่มี create อะไรเรื่องราวอะไรออกมาใหม่ๆตอนแรกๆเราก็จะหวือหวานะตอนที่ดูสมัย สองสาม ปีแรกก็จะแบบโอ้มันก็อู้อลังการเว้ยแบบไอเดียบรรเจิดอะไรเงี้ยแต่พอดูไปสัก สามสี่ ปีมัน มันก็มันก็เดิมๆอะซ้ำๆซ้ำๆมันก็ผ่านการทำซ้ำอะแต่ว่าคิดไหมคิดแต่ว่ามันก็คิดไม่ได้ไม่ไกลกว่านี้แล้วขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ย งบสร้างเขาน้อยกว่าแต่ดูคนเขาไม่ได้ใช้คนเยอะเขารู้สึกว่าเขาคิดคิดแล้วคิดอีกความคิดเมื่อเทียบตัวต่อตัวน่ะเกาหลีเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์เป็นหนังนะเขาเหมือนเขา brainstorm อะเอาหลายๆคนมานั่งประชุมกันสิบยี่สิบคนมานั่งคิดกันว่าจะเอาฉากนี้ใส่แบบนั้นอีกคนที่สองบอกใส่แบบนี้คนที่สามใส่แบบนี้ ใส่มาทุกคนใส่ไอเดียลงมาหมดเลยเลยกลายเป็นจับฉ่าย มันก็เหมือนบริษัทที่ทำโปรโมชั่นออกมาเยอะๆมีโปรโมชั่นสิบแผนกทำโปรโมชั่นสิบตัวออกมาผสมกันโอ้โหเละเทะไปหมดนะครับแต่ขณะที่ของญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเอาตัวไหนเขาเน้นมาที่เน้นมาที่ตัวนั้นเลยสมมติว่ามีแผนกโปรโมชั่นแผนกเดียวก็ใส่ไอ้เจ้านี้ไปใส่เดียวคิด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 ออกมาว่าจะใส่ยังไงนะฮะมันก็มันก็เลยส่วนผสมมันก็เลยออกมาลงตัวกว่า อืม อ่า นี่คือชีวิตนะครับ ชีวิตที่ เป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับ ผมไม่อยากจะใช้คำว่าพอเพียงหรือว่าแบบยึดยึดติดหรือว่าหยุดนิ่งนะฮะ มันก็ ชีวิตมันต้องดำเนินไปนะครับแต่ถามว่าเราเราก็พยายามทำให้มันดำเนินไปใน จังหวะที่มัน smooth ที่สุดนะครับมันคงจะไปได้ไม่สวยมันต้องมีความขรุขระมันต้องมี พยันตรายมันต้องมีความวิบากมันต้องมีความขรุขระอยู่แล้วนะครับ แต่ทำยังไงที่เราจะทำให้ผ่านความขรุขระนั้นนะให้มันออกมาราบรื่นที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอันนั้นคือการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องหรือเปล่านะฮะ โอเค วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า November นะครับ วันนี้ดูแล้วไม่มีรถไฟอะไรพิเศษนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ออกไป ที่ สถานีรถไฟนะครับ ดูก่อน ไปดูก่อน ถ้าเกิดมีรถไฟขนาด delay มากๆ ชั่วโมงของชั่วโมงอะไรเงี้ย เออ ค่อยน่าออกไปนะ ถ้ามันไม่มีขบวนพิเศษอะไรต่างๆ มีขบวนธรรมดาเปล่าออกมาวิ่งก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปเท่าไหร่นะ เพราะว่าจากนี่ไป สถานีรถไฟใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ไปกลับก็ตีว่า สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะครับ อย่างเร็วที่สุดคือครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงนี่คือเร็วที่สุดแล้วนะ แบบบิดบึ้นเลยนะ ก็ ถ้าไปแล้วได้ได้ขบวนแค่ สามสี่ ขบวนมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ บ้านนี้ไม่ค่อยมีไม่มีเที่ยวไม่มีแก้วกาแฟนะครับ เพราะว่าปกติที่บ้านไม่ได้กินกาแฟกัน ไม่ได้กินชาไม่ได้กินกาแฟกินแต่กินแต่น้ำเปล่า ถ้ามีโค้กก็กินโค้กสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องงด ต้องหยุดการกินโค้กนะครับ ต้องตัดใจนะฮะเครื่องน้ำอัดลมต้องหยุดนะฮะน้ำต้องกินให้เยอะ กินวันละ สองสาม ลิตรเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็กินเน้นจืดนะครับ กินข้าวกล้องนะครับ ต้องกลับไปหามะมะนะครับ กินข้าวกล้อง ถ้าไม่มีข้าวกล้องก็กินข้าวขาวได้ แต่ว่าต้องพยายามกินจำกัดการกินให้น้อย เน้นการกินผักให้เยอะ กินผลไม้รสจืด กินปลา กินเนื้อที่ไม่แดง กินไม่กินไขมัน ไม่กินหนังนะฮะ โอ้ เรื่องเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ถามว่าคุมได้ไหมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องลองดูนะครับ ก็จะพยายามกินไอ้ที่มันดู อย่างเช่นมัน หรือหนัง หรือเนื้อแดง หรือ หรือ หรือข้าวขาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องพยายามลดให้มันน้อยที่สุดนะฮะ ให้มัน ให้มัน อยู่ในปริมาณที่แบบที่น้อยเท่าที่เท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นอีกหกเดือนหนึ่งปีก็มาว่ากันด้วยผลเลือดอีกทีหนึ่งว่ามันจะดีขึ้นไหม หรือมันจะแย่ลง หรือมันจะเท่าเดิมนะฮะ แล้วเราเราก็ต้องปรับ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ การกินอาจจะต้องกินลดลง มื้อเย็นอาจจะต้องงด หรือว่าอาจจะกินสองมื้อ หรืออาจจะกินมื้อที่มื้อที่เล็กลง ปริมาณที่น้อยลงนะครับ ว่ากันว่าคนอายุเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือไม่ป่วยนะครับ คนที่เป็นคอเลสเตอรอลเยอะ คนที่เป็นไขมันสูง คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นความดัน คนที่เป็นโรคไตนะฮะ กินให้น้อยลงนะ การกินนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ต้องกินให้น้อยลง พูดง่ายทำยาก <laughs> เพราะว่าเราเราเจอของอร่อยนะเราก็อยากกินเยอะๆใช่ไหม มันเหมือนเหมือนความตะกละความที่แบบมันเราโมบโลภมากอ่ะ ก็เหมือนเราเห็นเงินอ่ะเราก็อยากจะโกยโกยโกยจริงๆแล้วถ้าเกิดเรา ใช้สมมติว่าเรา เราโกยมันมีเงินกองอยู่สิบยี่สิบอ่ะสมมติมันมีมันเคยกองอยู่ร้อยล้านอ่ะเราเอามาแค่สิบล้านแล้วก็พอใช้จนตายแล้วแต่เราเห็นเราก็อยากจะโกยแบบร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเข้ามานะครับและการโกยเข้ามานะมันก็มีผลตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของกินหรือเรื่องต่างๆนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีความแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจออกลึกๆนะครับทำสมาธิทำโยคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะออกกำลังกายสักหน่อยนะครับก็ต้องลองดูแล้วก็ปกติก็จะพยายาม เอ่อ ซิทอัพนะครับ แล้วก็วิดพื้น แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าออกกำลังกายได้หนักขนาดไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ ปกติจะทำช่วงเช้านะครับ หลังจากตื่นนอนนะครับ จะทำแต่พอดีวันนี้ ตื่นมาแล้วต้องไปส่งเด็กนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำช่วงเช้านะฮะ
ขอล้างทำไม น้าบอกแล้วนะว่าจะมาทำเอง
มีคนบ่นนะครับ โอเคอันนี้ก็ พอเท่านี้แหละครับ